ชื่อโครงการนี้โครงการก่อสร้าง ถนนคสลพร้อมวางท่อระบายน้ำคสลบริเวณซอย 8/11-1 หมู่ 8 ตำบลคลองสาม
ครับ ครับ ครับผม
เป็นโครงการของอบต.คลองสามอันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ9 ล้านเศษ9 ล้าน 7มั้งฮะจำไม่ผิด
9 ล้าน 7อันนี้คือราคาจ้างที่บิดดิ้งได้ราคากลาง
ราคากลางครับ ครับราคาจ้างจริง6 ล้าน 6
ราคาจ้างจริง6 ล้าน 6
คือจริงๆแล้วครับ การแก้ปัญหาของเราเนี่ยฮะ ที่ท่านนายกเขา นำเสนอก็คือว่า ไอการวางท่อระบายน้ำกับการก่อสร้างถนนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันแก้ปัญหาน้ำท่วมให้ชาวบ้านได้ด้วยเพราะส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะฮะ
ไม่มีที่ไป
ส่วนใหญ่จะเป็นบึง
อืม
เป็นที่ที่ต่ำกว่าไม่เชิงบึงหรอกครับเป็นที่ที่ต่ำกว่าเป็นที่นาเดิมอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นที่ลุ่มพอที่ลุ่มน้ำก็ท่วมขัง พอท่วมขังมาเนี่ย มันก็จะท่วมมาหาถนนหาถนนเสร็จก็เข้าบ้านชาวบ้านต่อละ ถ้าเรามีท่อระบายน้ำเนี่ยพอท่วมขังจากที่ลุ่มมาเนี่ย
ครับ
มันก็สามารถเข้าท่อระบายน้ำเราได้แล้วลงคลองได้
หลักๆมันจะออกไปทางไหนครับคลองสามตรงนู้นเป็นคลองแอนใช่ไหมฮะ
อ่า คลองสามครับ คลองแอนใช่ครับเพราะว่า
มันออกไปไหมหรือว่าจะไปทางนี้ไปหลักหรือโอ้โห
เขาไม่ให้ระบายน้ำ ของชลประทานเขาไม่ให้ระบายน้ำ
อ๋อ
ตามระเบียบของเขา
ตามกฎระเบียบของเขาเนาะ
นะครับไม่ว่าไม่ให้ระบายน้ำใช่
เราก็ให้ดึงมาออกคลองสามได้อย่างเดียว โอเคถ้าในช่วงเท หรือช่วงบทอัดก่อนเดี๋ยวปปช.จะลงมาดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะรบกวน
ครับ ได้ครับได้ครับยินดีครับ
แจ้ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกัน
ครับผมครับ
แล้วก็นัดวันว่า ผมไม่รบกวนผู้รับจ้างเนาะ <laughs> เพราะว่าคือขั้นตอนสำคัญของมาตรการ
ไม่เป็นไรครับยินดีครับยินดี ครับ
มาตรการที่เราเสนอแล้วก็ผ่านคณะกรรมการผลักดันที่จังหวัดเนี่ย
ครับ
ก็จะมีอยู่ เน้นกันอยู่3ส่วน
ครับ
ก็เรื่องการเผยแพร่ข้อมูลซึ่งเราก็ทำแบนเนอร์ไว้บนเว็บไซต์แล้วก็อัพข้อมูลเข้าไปนะ
อืม ครับ
คลองสามก็ทำเรียบร้อยแล้วก็ อัพโหลดข้อมูลดีมากเลยนะครับแล้วก็
ครับครับ
อีกอันหนึ่งก็คือให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม
ครับ
ซึ่งประชาชนเขาสามารถมีส่วนร่วมได้ทุกรูปแบบแหละแต่เพื่อให้เป็นการบูรณาการกันแล้วก็ให้คำเป็นคำสั่งแล้วก็ให้มีผู้นำชุมชนประธานสภาหรือสมาชิกสภามาร่วมด้วย
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ในหมู่นี้แล้วก็ทางของอบต.คลองสามก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็ภาพถ่ายที่เผยแพร่อยู่นี่ก็ได้มีการลงมาดูพื้นที่หน้างานแล้ว
ครับ
ส่วนการลงกี่ครั้ง ช่วงไหนบ้างก็แล้วแต่คณะกรรมการหรือคณะที่ตั้งขึ้นมาได้เลยครับไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามีกิจกรรมปุ๊บก็อยากจะให้เผยแพร่ต่อ
ได้ครับ ครับ ครับก็เบื้องต้นถ้าเป็นการที่จะลงตรวจกันอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเบิกจ่ายในงวดที่หนึ่ง
สาธารณะให้ ทราบด้วย อืม
นะครับว่าในงวดหนึ่งเนี่ยเราไปดูสัญญาว่าถ้าสมมติว่าวางท่อเสร็จแล้วเสร็จทั้งหมด 100% การเบิกจ่ายการก็จะเรียกผู้นำชุมชนเรียก
ครับ
ชาวบ้านเรียกผู้นำชุมชนมาดูต่างๆ
ครับ